Hello กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับรายการ TRINITY Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะเราจะมารีวิว Master Grade Build Strike Gundam Full Package กันนะฮะ โอเค เป็นหุ่นมาจากในซีรีส์ของ Gundam Build Fighter เนาะซึ่งเจ้าตัว Build Strike ตัวนี้ก็ไม่ต้องถามนะฮะ มีชื่อคำว่า Strike อยู่แล้ว มันก็ต้องได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Strike Gundam นะฮะ ใน Gundam Mobile Suit Gundam Seed นะ โอเค ซึ่งไม่ต้องสาธยายความงามหรือความเท่ของมันมากมายนะครับ หุ่นทรง Strike ยังไงมันก็ต้องเท่อยู่แล้วนะฮะ เรียกได้ว่าลุงบันนี่เอาหุ่นทรง Strike มานี่ย้อมขายกินได้บ่อยๆก็ได้เลยนะ <laughs> ทุยเขากูโดนกระทืบแล้วมั้งเนี่ย โอเค ก็ส่วนตัวนะฮะผมคิดว่าเจ้าตัวBuild Strike ตัวนี้นะฮะ มันมีความสวยงามมากเลยนะฮะ <laughs> gunpla ทุกตัวที่ผมซื้อมานี่มันต้องคิดถึงหลักความสวยงามเลยวะเนี่ย ซึ่งสิ่งที่ผมชอบอย่างแรกเลยนะ ก็คือโทนสีนะฮะ มันเป็นโทนสีที่แบบเป็นสีแดง ตัดขาว ตัดน้ำเงิน ซึ่งมันโคตรลงตัว และอีกอย่าง Build Booster Backpack ข้างหลัง อันนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มๆมาเลยนะฮะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ แต่ผมรู้สึกว่าตัว backpack นี้จะมันเหมือน custom มาจากตัว backpack ของอาคาซึกิกันดั้มนะ ในตัว Seed Destiny นะ มันชื่อ backpack อะไรนะโอวาชิ ชื่อโอ backpack โอวาชิหรือชิรานุอิเนี่ยแหละ มีสอง backpack เนาะอาคาซึกิกันดั้ม <coughs> มาแล้วมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดของเจ้าตัวนี้กันนะก็รายละเอียดก็เดินลายมาก็ถือว่าก็จ้าพอสมควรนะสมกับที่มันเป็น Master Grade นะฮะก็เดินทำการเดินลายมาอย่างดีแต่แค่ว่าผมติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พวก detail ตรงปีกเงี้ยมันน้อยไปหน่อย ถ้าเป็นของ RG มันจะละเอียดกว่านี้เนาะเรื่อง decal แถมมาเป็น decal แบบขูดให้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น decal แบบขูดให้ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะ <coughs> เจ้าตัวนี้ฮะจะเป็น decal แบบขูดมาให้ ซึ่งถามว่าขูดยากไหม ไม่ยาก เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ decal แบบขูดสิ ต้องเรียกว่าไอ้ decal ดีสติ๊กไอ้สติ๊กเกอร์แบบสติ๊กเกอร์แบบใสอ่ะไอ้สติ๊กเกอร์ที่มันแถมมากับพวกเรียวเกตอะไรเงี้ย โอ้ <laughs> ผมจำสับสนนะครับ ขอโทษนะครับ คุณผู้ชมที่ให้ข้อมูลผิด <laughs> เพราะว่าไอ้นี่ไง ผมไอ้นี่ เวลาไอ้ตอนแปะสติกเกอร์ไอ้พวกไอ้สติกเกอร์ใสแบบเนี้ยเรียวดีคอเนี่ย ผมจะ มันเป็นโรคอะไรไม่รู้ผมชอบไปเอานิ้วขูดๆแล้วทีนี้ผมติดคำว่าดีคอขูดมาแล้วไง <laughs> โอ้ขอโทษครับขอโทษครับคุณผู้ชมขอโทษครับ <laughs> โอเค อ่ะมันเอาตัวของมันเปล่าๆเมื่อแยกจาก backpack กันนะฮะ ก็สวยงามตามท้องเรื่อง ของหุ่นทรง strike เดี๋ยวถอดโล่แป๊บนึงนะ นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ของหุ่นทรง strike อย่างนี้เลย แขนก็ขยับได้ประมาณนี้นะ ขยับได้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลย อึ๊บ เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเอาซะไม่กล้าโยกเลย กลัวหัก <laughs> ผมเป็นพวกที่กลัวข้อต่อ Gunpla หักมากเลยนะ เดี๋ยวทำไมมันโยกแขนขึ้นไม่ได้เนี่ย เอ้ยต้องทำให้มันสมกับ Master Grade ซีลูก หรือว่าผมประกบแน่นไป ไม่น่านะ เอ้า นี่นะฮะก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้มันติดอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมลองแกะมาดูก่อน ติดอะไรเนี่ย มันติดอะไรเนี่ย ก็ไม่ติดอะไรนะ <laughs> งั้นขอเวลาไปประกอบเข้าที่เดิมสักครู่หนึ่งนะครับ กลับมาแล้วครับผม <laughs> โอเคหัวเราจะมารีวิวตรงจุดขยับหัวกันเลย หัว เดี๋ยวหัวบิดได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นิดนึง นี่ประมาณนี้ ขึ้นลง นี่ฟืบฟืบฟืบ ช่วงลำตัว ก็ เอี้ยวซ้าย เอี้ยวขวา ประมาณนี้นี่ก้มลงอย่างนี้ได้ โอเค แล้วก็ข้อมือก็ แค่นี้ได้แค่นี้ <laughs> โอเค คอกพิทก็ เอาออกยากมากขี้เกียจ กระโปรง ขึ้นได้นิดหน่อย ขึ้นได้นิดหน่อย ไม่นิดแล้วมั้ง กระโปรง อุ้ยหลุดเลย <laughs> กระโปรงก็ขึ้นได้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยว นี่กระโปรงอย่างนี้ได้นิดหน่อย โอเค ส่วนขา ก็ยกได้ประมาณนี้เพราะมันติดตัวกระโปรงนะ นี่ยกได้ประมาณนี้มั้ง ไม่รู้สิของผมยกได้แค่เนี้ยไม่รู้ว่าของใครจะยกได้มากขนาดไหนนะ เข่า งอได้ประมาณนี้ อึบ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 นี่ ประมาณนี้เท้า ประมาณนี้ อึบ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  ประมาณนี้ โอ้ยเสียว โอ้ยเสียวจังเลยเสียวหัก อันนี้ของ Bandai นะฮะงาน Bandai นะฮะ แต่เสียวหักชิบหายเลย อ่ะ โอเค มาพูดถึงเรื่อง กันตัวเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะฮะ body หลัก มาดูที่แพ็คกันเลย พระเอกไปอยู่ตรงนู้น อ่ะ เจ้าตัว body หลักนะฮะ นี่ในโหมด backpack จะอยู่อย่างนี้ ปืน โอ้ย ฝุ่นเยอะมาก ดันไปรีวิว Mega Size กันยูนิคอร์นก่อน ลืมรีวิวเจ้าตัวนี้ไปก่อนเลย Build Booster แปลงเป็นยานได้แน่นอน แม่งก็คือเครื่องบินลำบักเอกเลยนะ ฟืบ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 อย่างนี้ ปึ๊บ นี่ ประมาณนี้ เป็นเครื่องบินที่ใหญ่มากเลยนะ <laughs> ผมมองว่ามันใหญ่มาก โอ้บอกเลย ซื้อไปนี่มีคุ้มมีคุ้มตัวนี้ในราคาแค่1,400 ถึง 1,500 บาทนะฮะ คุ้มมาก โอเค งั้นเราขอวางเจ้านี้ไปก่อนนะวางแบบนั้นลูก โอเคเรามาดูที่ชิล เป็นพลาสติกมาประมาณ กี่ชั้นวะเนี่ย2 3 4 5พลาสติก5ชั้นประกอบรวมกันนะ ก็เป็นโล่ไม่หนาไม่บางเกินไปนะก็ยังพอดีพอดี ในเรื่องนี้เขาจะรู้สึกว่าในเรื่องเห็นจะโม้ไว้ว่า ยูริเซเนี่ยใช้พลาสติก แผ่นบางและละเอียดซ้อนกันบน shield หลายๆชั้นนะถึงป้องกัน ปืนใหญ่ระดับ Hyper Mega Launcher ได้ หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคเราไปดูส่วน beam rifle เลยครับเดี๋ยวไปหยิบ beam rifle สักครู่ โอเคตัว beam rifle ก็มาแล้วนะฮะอันนี้ชื่อ rifle อะไรสักอย่างก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ อ่ะ นี่ beam rifle อันนี้เป็น beam rifle ธรรมดานะฮะ แต่จะมีนี่ฮะ ตัว boost อีก เป็นกระบอกสีขาวอย่างนี้ เราก็ดึงมันออกมา นี่ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ ดึงออกมา แล้วก็โยกขึ้น ส่วนอันนี้ยก อึบอึบเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ มันตรงไหนวะ เดี๋ยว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 นี่ยกตรงนี้ ฟึบ อย่างนี้ เสียบ ฟึบ นี่ เป็นไงครับ อย่างเท่ นี่ ตรงนี้ก็เป็นที่จับนะฮะ ท่าโพสท่าสวยๆ เท่ๆ โอเค short review ของเราก็ รีวิวแค่พอข้อมูลกระจิบกระจิบกระจ้อยกระจ้อยนะครับ เพราะเนื่องจากผมก็ไม่ได้สายรีวิวละเอียดอะไรขนาดนั้น มาบอกข้อดีข้อเสียเลย ข้อดีคือประกอบง่าย ประกอบไว decal น้อย สติกเกอร์น้อย ประกอบง่าย สวย รายละเอียดดี โอเค ให้ไปเลย 5 ดาว โอเคนะครับ ถ้าใครชอบการรีวิวคลิปนี้นะ ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย Build Strike.